สา สา ยอหัตถากราบน้อม ต่างดวงดอกซ้อมทูบเทียนและบุพา สมาคม ศิลปินขับซอล้านนา น้อมถวายพระพรชัยมงคลพระแม่เจ้า ทีคายุกาโหตุ มหา องค์ราชินี เหนือกล่าว ทรงพระชน มายุ84 พรรษาแล้วเล่า ถวายแด่องค์พระแม่เจ้ารา ชี นี
ที่คายุกามหาราชินีทรงเป็นมิ่งสีของข้านี้พวก เป็นขวัญใจคนไทยเหนียวแน่นนะทั่วถิ่นแคว้นปึกแผ่นแน่นหนาน้อมถวายพระพรชัยมงคลคือได้บันดลองค์เจ้าแม่มารดา นายืนยงขอพระองค์ทรงพระเจริญโยดยิ่ง ที่คายุกามหาราชินีโลกไล่ใดมีขออย่ามาเกือกกิ้งสัพพะโรคาภัยยาทุกสิ่งขอให้ตุมตอดทิ้งได้วิ่งหนีจาก พระมัน อายุวันนังสุขังก็พระลาเปียธิโลคาขออย่ามาบังเกิด
จตุริพิธพรสี่ประการทรงอภิบาลองค์แม่ฟ้า12 สิงหาราชินีเลิศลา80 พรรษาก็นึกเก้าเกสี10 นิ้วขออัญชุรีถวายบังคมพระบรมราชินี มี บุญญา12 สิงหาเวียนมาครบไว้ ที่คายุกามหาราชินีองค์กษัตรีขออัญชุรีน้อมไว้ทรงเกษมสำราญเบิกบานเหมือนดอกไม้ถวายพรชัยแด่องค์พระแม่ ของไทยมายุยิ่งยืนนานอสงไขยขอระร้อยดวงใจคนไทยทุกหมู่เหล่า ทูล โอ้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางบัวชุมอินถานายกสมาคมศิลปินขับซอล้านนา